ไอ้ภูมิ
ลงไปเถอะว่ามัน พลิกเพไม่หัวร้อนเว้ย
ไม่รู้อะพี่
ไอ้ภูมิก็อยากลง
คือที่สำคัญที่สุดคือพี่ไม่อยากแบบคือ พี่หลีกเลี่ยงที่จะไม่คาดหวังไม่ได้อะเนี่ย นั่นแหละประเด็นมันอยู่ตรงนั้นแหละ
จะไปคาดหวังทำไมแล้วเราจะเอา point มาซื้อปืนทองเฉยๆ
มันก็อยากชนะ ลงไปมันก็อยากชนะไงแล้วแบบบางทีแบบพอมันไม่ได้แล้วมันก็แบบ
แล้วมันต่างอะไรกับ
เออ
quick play วะ
กูเอาแค่ไอ้นี่นะเว้ยสเปรย์กับพี่เขา
quick play มัน quick play มันคือลงไปเล่นแบบยังไงก็ยังไงก็ยังมันก็ยังเป็นยังไงก็ได้อยู่
แล้วก็อย่าเราต้องตีความใหม่เว้ยอย่าไปยึดติด
คือไงอันนั้นมันมีสถิติ ด้วย
พี่ทำมาหลายซีซั่นแล้วอ่ะแล้วสุดท้าย
ยังแคร์สถิติอยู่เหรอ
<laughs> โคตรเละ
ถามแค่นี้
ไม่รู้นะไม่เกี่ยวกูนะ
ความอ้วนใช่
อ้าวไม่มีใครอยู่กันเลยหรืออะไรเนี่ย
ก็นั่งคุยกันนี่ไง
อะไร
นั่งดูต้นไม้อยู่
ไอ้เหี้ยฝั่งนั้นมี
อีกแล้ว
Little Prince อีกแล้วอะ
กระจอกพอโดนยิงหัวเดี๋ยวก็ออกไอสัตว์
หลุดหลุดหลุด
<laughs> ยิงเขาได้เลยยิงใหญ่เลยพอตัวเองโดนบ้างออกเลยเหี้ย หัวร้อน
ตัวเล่นแพนน่ะ
เราเป็นแผนช่างแม่งไอ้เหี้ยหัวร้อนหนักกว่า
Little Prince คนเดิมคนดี เดี๋ยวเริ่มมืดๆแล้วเดี๋ยวกูจะเริ่มแบบขี้เกียจเล่นละ
มืดมืดคืออะไร
สักตีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เอาดึงหัวใครมาได้เนี่ย
โอ้ยไอ้เหี้ยเอาอีกแล้วนะ อ้าว
ใครวะ
เด็กเหี้ยเอ้ยเหลือเจ็ด เอาวนเดี๋ยววน
ยิงใหญ่เลยนะมึงเนี่ยฮะ
เออไอ้สัตว์
โหดจังเลย
อุ้ยเกือบเกือบ เกนจิอยู่ข้างบนเกนจิอยู่ข้างบน
อันที่สามมโนบาลเลยนะ
ชอบ
มึงอย่าคิดว่ามึงจะรอดมึงอย่าคิดว่ามึงจะรอด
อย่าฮุกกูอย่าฮุกกู มีโดนมุกโดดได้ใครไหมเอ่ย
ได้มอยล่าตัวเดียว
ข้างหลัง จะตายแล้วช่วยยิงเออ
ชาวมงหายาแล้ว เกนจิตรงนี้เกนจิตรงนี้ ลิงอยู่ข้างบน
ชาวประมงหายาอยู่ไหนวะ
เกนจิขวามือเกนจินี่ไงนี่ไงเนี่ยต่อยไปหนึ่งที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 
ไอ้ที่ตามหลังจอยไหม
แล้วชาวประมงหายา
What the
นี่ไงวีโด Help Help ไหม
อยู่ไหนวะใครวะ
เดี๋ยวเหมยอะไรเรา <laughs>
ไอ้เหี้ย ทนายเยอะจังนะ
เอาลิงเอ้ยเอาลิงโดดไปนู่นแล้ว
มาแล้วลิงมาแล้วไอ้เหี้ยริวจีนมาไม่เกี่ยวกูถอยกันหมดเลยสัส
ไอ้ว่าริวจินอะ
อยู่กับไอ้เหมยอะ
ไม่มันโดดลงไปแล้ว
นี่ล่ะ เอ้ยเหมยมา
ลิตเติ้ลปรินกลายเป็นดีว่าเหรอจ๊ะ
ไม่ไหวแล้วไงไม่ไหว
ทนไม่ไหว <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้
เราก็มี
มึงอย่ามานี่
เฮ้ยตายตายวายโดนแช่เหมือนกันอ่ะไม่รู้อ่ะ
ข้างล่างมีอะไร
ชูอีกแล้วเมอร์ซี่มันรักผม
ขอบคุณครับเหมยบังพอดีเป๊ะเลย กำลังจะยิงตัวข้างหลังเหมยขึ้นกำแพงพร้อม
บังเกนจิไงเกนจิมันจะเข้าพอยต์
นี่ไง ไม่ไปแถม
ไม้ที่ได้มาใหม่สภาพของไม้กับเป็นเด็ก
จริงนะเว้ยถ้าเมื่อกี้มึงกูเนี่ยได้อีกตัวหนึ่งเลยนะพวกกูอ่ะ
อะไรกันวะ
เราโหดไปวะไอ้เหี้ยเราดูดิกรอบเงินกันหมดเลยฝั่งนู้นแม่งเด็กยิบหาย
ก็มีบ้าง
เออลิตเติ้ลปรินโหดนะเว้ยกรอบอย่างนั้นเนี่ย
โหด เดี๋ยวก็ออกไอ้สัตว์
ลิตเติ้ลปรินไม่เสมอมาหรอไม่รู้ไอ้เหี้ย
แต่เมื่อกี้เอาตังค์เล่นตัวเก่าเฮ้ย
เจ๊เจ๊
กูเข้าวาร์ปไม่ได้
กดปุ่มดี
ที่เลิกเดินเข้าเลย ที่เกียจไปตั้งค่า
อยากกินทาโกยากิว่ะ
อ้าว
โป้งโป้งไม่มีสักหัวเลย
ที่นี่ไง คินโดกิ
มาทางขวามาทางขวา
ที่มันเป็นสีแดงๆวะ ไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่ชื่อร้านอะไรนะอะไรนะกินอะไรนะ
สีแดงๆมาชื่อร้านอะไรวะที่มันอุ้ย
นั่นแหละกินธรรมะ
ขวา
กินทำไมไม่ใช่ ที่มันชุดละ200กว่าบาทวะ
เออมันมียากิโซบะด้วยนะเว้ย
ยากิโซบะอร่อยอยู่นะ
อ๋อชื่อกินดังโงะ
ไม่ใช่
อร่อย
กินดังโง่มาได้ไง
กินทา กินทาเฮียอะไรอย่างหนึ่งอ่ะ
กินทาบายาชิ
เฮ้ย
เออถูกแล้วไอ้สัตว์
ถูกอะไรล่ะมันจะไม่ถูกได้ไงล่ะครับ
เหมย
เหมยใต้ดิลูก
ไปตาย
โอ้โหกระเด็น
อะไรวะ แข่งจริงจังเว้ยพวกนั้นเนี่ย
นะ
โอริสาลิง
จริงจังกันหมด
อันนาเมอร์ซี่โอ้โหคอมไปไหนเนี่ยพวกมึง
เต็มมั้ล่ะโคตรเต็ม บอกเลย
เต็มดิ222ด้วยฝั่งนู้นแล้วดูเราดิ
สองสองที่อะไรเหมยไม่นับเป็น
1
DPS
1 2 3
เฮ้ยเขาอยู่ damage แล้วเขานับแล้ว
1 4 1ด้วยเราอะ
อุ้ย ขอบคุณครับ
เดี๋ยวก่อน อยากจะจริงจังมากใช่ไหมกูจัดให้
โอ้โหโอ้โหเยอะเหลือเกิน จะอ้อมไปไงไปซ้ายก็ได้วะ มาขวาโดนทุกที
ต้องริปเปอร์พวกกูริปเปอร์ไหม
โอ้โห
เอากับพวกกูใช่ไหม ไอ้ไหมมึงมาเสือกทำไมเนี่ย
เอ้าทำไมเมอร์ซี่ร่วง
What the hell?
เก็บทีละตัวได้ไหมว่ากู
What the fuck? ฟาร่า reporting แม่งเลยนะ โอ้ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ย Ana นี่ยุ่งมากเลยนะหลายทีแล้วนะคุณ
อุ้ย
ใครล่วงวะน่ะ
ตอนเลือกตั้งใครมันเลือกยายโอม
นี่ฮิต ฮุกใครไม่โดนเลย
เอ้าได้เฉย คืออะไร ฝั่งนู้นก็ไม่ตายนะ
เอาชิบหาย
เฮ้ยเฮ้ย อืม
ไปคู่ด้วย อย่างนี้เขาเรียกว่าดูโอ
นี่แหละพี่โดนมูฟเปลี่ยนเกมแน่นอนกูบอกเลยตายเป็นแสนน่ะ
ก็เปลี่ยนอยู่นะ
แข่งกันตีบอ
กูก็แข่งไอ้เหี้ย
นี่ล่ะนี่ล่ะตาย3กับ4แลกกัน เรียบร้อยลิตเติ้ลปิ้นนี่ตอกไปทิ้ง
ใช่ก่อนใช่ก่อนเลือดเหลือ2ไม่รอด
มาเล่นอาณาเลย โอ้โหทำไมฮิกไม่โดนเลยวะ ไม่ได้แดกกูหรอกไอ้เหี้ยรอบนี้
ไปด้วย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 
เอาอีกแล้วไอ้สัตว์
มาเยอะมาเยอะมีคำราม
ห่วย ตบกูใหญ่เลยอ่ะ
มีการดึงบ๊อบลงไปด้วยไอ้สัส
ไม่หลับอยู่ข้างหลังเรา พี่อ้วนเหมยอยู่ข้างหลังเราพี่อ้วน ต่อยมัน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  ต่อยมัน
เก่งมากเลยนี่ก็ปิ้นเนี่ยฮะ
มือสารับใครปรุงวะ เป็นเก่งอยู่เป็นเก่งโหดจริง ดีนะปืน Ana ไม่ค่อยถีบ
เฮ้ยฆ่ามันที่เออ
ฮิวมึงอยู่แล้วเนี่ยไม่งั้นหัวแตกนะ
อ้าวมึงกระโดดผิดคนเหรอจ้านึกว่ากูยังเป็นแอดอยู่เหรอ
ใครมันจะไปคิดอย่างนั้น
เหี้ยลิงไอ้สัตว์ ลิตเติ้ลปิ้นว่าไง
กดอีโมดได้
ไอ้นู้นนี่
ชงชาไปก่อนหนึ่งที
ต้องให้ริปเปอร์ไอ้สัตว์ ต้องให้เปลี่ยนเป็นริปเปอร์ไอ้สัตว์
ไม่เล่นแล้วเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันงับ
เฮ้ย นี่ล่ะ
ไป ดูหน่อยก็ได้ไหนๆก็ดูแล้ว
กูกับพี่ก๊อฟไง
วางโล่ไปก่อนตามสเต็ปปุ๊บ1
ชูกันเลย นี่ไงใช่เลย
2 3อ้วนต้องได้เรียบร้อย
กำลังแบบเดินเพลินๆเลยอะ
สองตัวก็ได้แล้วเหรอ
ไม่น่าได้นะ